คุณเกียรติศักดิ์ยำทานนำนะครับ บอกว่าอาจารย์ครับ สมมติผมเตรียมทุนไว้สักสองกอง เตรียมสูตรอะไรพร้อมแล้ว เล่นไปเรื่อยๆ ไม่มีเป้ากำไร เหมือนเป็นการคูลดาวเวลา อาจารย์คิดเห็นกับแนวคิดอย่างไรครับ คือจะต้องบอกคุณเกียรติศักดิ์ก่อนนะฮะว่าไอ้คำว่าเตรียมทุนไว้สักสองกองเนี่ย ไอ้ทุนก้อนนี้เป็นทุนเพื่อความบันเทิง หรือทุนเพื่อเน้นการลงทุนนะครับ คือผมต้องปรับความเข้าใจหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่เวลาชอบเดินทางไปต่างประเทศ แล้วก็ไปเข้าบ่อนคาสิโนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีสองแบบคืออ่ะเข้าไปหวังรวยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คนพวกนี้ก็จะไปวัดดวงไปเล่น แต่ก็คือคาดหวังเอากำไรกลับมาแบบเนี้ยมันจะเครียด แต่ใครที่ไปแล้วคิดว่าเออไปผ่อนคลายอารมณ์นะ มีเงินสักก้อนหนึ่งขำๆนะหมื่นสองหมื่นไปเล่นเพื่อความสนุกสนานอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็จะอารมณ์ต่างกันเหมือนคล้ายว่าเป็นการคูลดาวเวลา ไอ้คูลดาวเวลาเนี่ยผมน่าจะเข้าใจว่าเป็นการฆ่าเวลานะ คือถ้าเกิดไปเล่นเพื่อความบันเทิงความสนุกสนานนะครับ อะไรก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคาสิโนหรอกฮะ หรือจะเล่นอะไรก็ได้นะฮะ ไปเล่นรถไฟฟ้า ไปเล่นสวนสนุก ไปเล่นเกมซื้อเอาเงินเนี่ยไปจับจ่ายเพื่อสร้างความบันเทิงให้ตัวเองเนี่ย ผมว่าอะไรก็ได้ มันไม่มีปัญหาหรอกนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามองเรื่องของการลงทุนเลยเนี่ย การลงทุนเนี่ยมันน่าเบื่อฮะ มันไม่ใช้ไว้สำหรับการคูลดาวเวลาหรือฆ่าเวลานะ แต่เราต้องทำเป็นจริงจัง ผมว่าไม่ใช่แค่เฉพาะการลงทุนทางเลือกนะ ถ้าเกิดคุณเปิดร้านกาแฟเพื่อฆ่าเวลาเพื่อคูลดาวเวลา คือจริงๆเรามีการลงทุนด้านอื่นที่มันมีเงินเข้ามาอยู่แล้ว ได้โปรเจกต์การลงทุนพวกเกี่ยวกับการเทรดคริปโต arbitrage และได้เงินเข้ามาอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะ แล้วเราก็อยากจะฆ่าเวลาโดยการไปเปิดร้านกาแฟ ไปเปิดร้านอาหาร แล้วก็ไม่ต้องใส่ใจอะไรเยอะแค่อยากจะฆ่าเวลา ไอเนี้ยมันก็ได้นะถ้าคุณมีทุนเยอะ ฉันใดฉันนั้นฮะ ถ้าเกิดคุณเกียรติศักดิ์มีทุนก้อนนี้ แล้วกะว่าจะไปลงทุนทางเลือกไปเล่นเพื่อความสนุกความบันเทิง อะไรก็ได้ครับ ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว เพราะมันคือการเล่นไง แต่ถ้าการลงทุนเนี่ยมันน่าเบื่อ คุณต้องมีการวางแผนคาดหวังผลกำไร อย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างว่าคำว่าสมัครเล่นกับมืออาชีพต่างกัน สมัครเล่นมันแปลยาวหน่อยก็คือสมัครใจที่จะเล่น เพราะงั้นคำว่าสมัครใจที่จะเล่นส่วนใหญ่มักจะต้องเป็นคนจ่ายตังค์เพื่อจะเล่น แต่เป็นมืออาชีพเนี่ยมันจริงจังและก็ซีเรียสนะฮะเพื่อที่จะทำกำไรกำไรก็เหมือนนักกีฬา ที่เขาเป็นนักกีฬามืออาชีพ เขาซ้อมฟุตบอลเขามีตารางเวลาชัดเจนเขาไปไหนก็ตามเขาก็ต้องดูหุ่นตัวเองกินทุกอย่างเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยร่างกายพร้อมที่จะแข่งขัน แต่พวกสมัครใจที่จะเล่นนะฮะก็เตะบอลกลางคืนตีสองตีสามเสร็จปุ๊บก็ไปกินเบียร์กินเหล้าต่ออะไรพวกเนี้ยนะมันก็คนละแบบกัน ดังนั้นมันอยู่ที่คุณมองว่าไอ้ที่คุณคูลดาวเวลาเนี่ย มันเพื่ออะไรถ้าเพื่อการเล่นโอเคเต็มที่นะฮะแต่ถ้าเพื่อการลงทุนไม่แนะนำนะฮะขอตอบคุณเกียรติศักดิ์ยมทานนำอย่างนี้ละกันนะครับ